พระราชานุกิจ ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระราชกิจ ที่พระเจ้าแผ่นดินทรงปฏิบัติตามกำหนดเวลาทุกวันเป็นประจำเรียกว่าพระราชานุกิจ หลักฐานในกฎมนเทียนบานเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาพบว่าพระเจ้าแผ่นดินทรงมีพระราชานุกิจเหมือนกันทุกรัชกาล ส่วนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้น พระราชานุกิจของแต่ละพระองค์จะขึ้นอยู่กับพระราชจริยวัตรและพระราชอัธยาศัย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระอนุชาได้โดยเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชไปทุกครั้ง จึงทรงประจักษ์ถึงพระราชกิจต่างๆด้วยพระองค์เองกว่าผู้ใด ดังที่พระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์พระราชานุกิจรัชกาลที่แปดได้อย่างครบถ้วน ในเบื้องต้นทรงจำแนกพระราชานุกิจตามขนบนิยมออกเป็นส่วนที่ทรงปฏิบัติตามปกติ พระราชานุกิจที่เปลี่ยนแปลงเป็นวันๆและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ เสด็จประพาสทรงเยี่ยมประชาชนในที่ต่างๆ พระราชานุกิจที่ทรงปฏิบัติสม่ำเสมอคือ การเสวยพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนีและสมเด็จพระอนุชา ซึ่งทรงโปรดให้ลดจำนวนเครื่องเสวยด้วยทรงมีพระราชดำริว่ามากเกินไป พระราชานุกิจที่ทรงปฏิบัติในแต่ละวันเช่นทรงศึกษาภาษาไทยและพระพุทธศาสนา ทรงโปรดให้ข้าราชการฝ่ายต่างๆเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายรายงานกิจการต่างๆที่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ ทรงโปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์และผู้ทรงคุ้นเคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เมื่อทรงว่างจากพระราชภารกิจ จะเสด็จพระราชดำเนินไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าที่วังสะปทุมอยู่เสมอ พร้อมทั้งเสด็จประพาสพระอารามและสถานที่ต่างๆส่วนการสำราญพระราชอิริยาบถเพื่อบำรุงพระพลานามัยคือการทรงกีฬาทอดพระเนตรภาพยนตร์ละครและทรงขับรถยนต์ซึ่งทรงปฏิบัติพร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชาเสมอ พระราชกิจที่ทรงปฏิบัติตามประเพณีได้แก่ทรงสักการะพระพุทธรูปในพระอารามต่างๆ ส่วนที่เป็นพระอุปนิสัยเฉพาะพระองค์คือการที่ทรงโปรดให้ราษฎรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโดยไม่ถือพระองค์ ทรงมีปฏิสันถารอย่างใกล้ชิด ทรงทอดพระเนตรการละเล่นและการแสดง ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการประกอบอาชีพของราษฎร ซึ่งนับเป็นพระราชานุกิจที่เหมาะสมแก่กาลสมัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล